ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนะ Topsy Gamer นะครับและอยู่ในเกม NXB กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ว่าตู้เนี้ยควรเปิดหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันที่detail กันก่อนนะครับ ว่าตู้เนี้ยใช้กี่เพชรในการเปิดนะครับผมเขาบอกว่า step แรกนะครับผมสุ่มการ์ด10 ใบนะครับใช้ 150 เพชรนะครับ step ที่ 2 สุ่มการ์ด10 ใบใช้ 300 เพชรนะครับผมแล้วก็ step ที่ 3 เนี่ยสุ่มการ์ด10 ใบใช้ 400 เพชรมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับ step 1นะครับ300 เพชร step 2 300 เพชร step 3 400 เพชรนะครับผมคือการเปิดตู้เนี่ยครั้งแรกอะ step แรกอะมันจะลดเหลือ 150 นะครับที่เหลือก็คือปกติเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันที่ราวแรกนะครับราวแรก step 2เนี่ยเขาบอกว่าจะได้กุญแจ 10 ดอกนะครับส่วนราวแรก step 3เนี่ยจะได้อาวุธนินจา 5 ดาวนะครับผมของซึนาเดะด้วยก็ถือว่าโอเคได้อาวุธนินจาของซึนาเดะมาใช้ฟรีๆนะครับผมส่วนราวที่2เนี่ย step ที่ 1เขาบอกว่าได้กุญแจ 10 ดอก step ที่2เนี่ยเขาบอกว่าได้ของอัพการ์ด step ที่ 3 ได้อาวุธนินจานะครับผมของซึนาเดะนะครับเป็นอาวุธนินจา 5 ดาวเฉพาะของมันนะครับผมประมาณนี้ละกันผมรีวิวแค่2ราวนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าใครจะเปิดเนี่ยผมว่าไม่ต้องเกิน2ราวหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเกินนี้มันก็จะเปลืองเกินไปนะครับมันจะเปลืองเพชรเกินไปนะครับผมแล้วเรามาดูหน้าตู้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีตัวของมินาโตะนะครับผมมีทั้งหมด 3 ร่างนะเป็นมินาโตะผีมินาโตะ Link Mode นะครับผมแล้วก็มินาโตะธรรมดาครับส่วนซึนาเดะก็จะมีซึนาเดะร่างสงครามแล้วก็ซึนาเดะร่างธรรมดานะครับผมถามว่าตัวหน้าตู้เนี่ยมันดีแค่ไหนผมก็ต้องพูดตรงๆนะผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับมันก็เป็นตัวที่แบบว่าก็เป็นตัวที่เก่งแต่ไม่ใช่ตัวละครระดับ top meta ที่แบบว่าคุณต้องมีขนาดนั้นครับถามว่าคุณไม่มี2ตัวเนี้ยคุณไม่มีตัวซึนาเดะกับมินาโตะได้ไหมผมก็มองว่าได้นะครับผมก็เลยมองว่าตู้เนี้ยไม่ค่อยเหมาะกับการเปิดสักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะครับผมส่วนผู้เล่นที่เหมาะกับการเปิดตัวเนี้ยคือผู้เล่นที่ขาด skill แบบ skill เดียวอะไรแบบเนี้ยสมมติเนี่ยผมให้ดูอะไรนะครับสมมติอะผมมีตัวของมินาโตะใช่ไหมเนี่ยมินาโตะผมอะมี skill ใหม่ skill เดียวนะครับเนี่ยและที่เหลือเป็น skill เก่านะครับ ulti ใหม่นะครับคือผมขาดแค่ skill เดียวนะครับผมขาด skill เดียวอย่างเงี้ยผมมาเปิดตัวเนี้ยได้นะครับเพราะว่าเราสามารถแลก skill ได้นะครับไปที่ Exchange เนี่ยมันสามารถแลก skill ได้นะครับอันนี้คือ skill ที่ผมขาดถามว่าถ้าผมเปิดตู้เนี่ยเปิด3 step อะผมก็แลกตู้นี้ได้แล้วนะครับคือไม่เกลือแน่นอนเพราะว่าเราสามารถการันตี skill นี้ได้แต่ประเด็นคือสำหรับผมเนี่ยถึงจะเปิดมินาโตะไปผมก็ไม่ได้ใช้ไงผมไม่ได้ใช้มินาโตะเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นการที่ผมจะมาเสียเพชรกับตู้เนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนป้าเนี่ยก็ใช้ในการกันบ้านนะครับไม่ค่อยมีคนเอามาใช้บุกบ้านสักเท่าไหร่ในยุคนี้มันลำบากเหมือนกันนะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะส่วนไอ้ป้าอีกร่างเนี่ยก็ผมก็มองว่ามันก็เฉยๆนะครับสำหรับผมก็คือมันก็เล่นได้แหละนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับผมประมาณนี้ก็เลยแนะนำว่าไม่ต้องเปิดดีกว่าสำหรับตู้นี้นะครับผมใครที่อยากจะเปิดตู้นี้ก็คือเป็นคนที่ขาด skill เดียวอะไรแบบเงี้ยนะครับเหมือนผมเงี้ยเปิดตัวเนี้ยได้อยู่นะครับส่วนคนที่แบบว่าจะมาเปิดหาตัวมินาโตะหรือป้าอะไรเงี้ยคือผมว่ามองไม่ค่อย work นะครับแล้วจากที่ผมดูมานะก็ถือว่า คนเปิดก็เกลือในระดับหนึ่งเลยนะคือเท่าที่ผมเห็นนะก็การ์ดลุงออกยากเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าผมไปดูคนที่เขาเกลือหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่บางคนก็อาจจะไม่เกลือก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมก็มองว่าไม่ค่อยคุ้ม นะครับยังไงตู้นี้ก็ไม่คุ้มไปรอตู้อื่นดีกว่านะครับผมมองว่าตู้ที่มากับพร้อมแซมยังจะคุ้มกว่าตู้นี้เลยนะครับผมประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้นะสั้นๆง่ายๆนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ